ค่อยๆมาค่อยมาเดี๋ยวแผ่นดินหาย
โอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
ค่อยค่อยค่อย
โล้ถอยหลังนิดนึงแล้วก็เปิดคันเร่งเปิดเบาๆนะเอาล้อล้อหน้าขึ้นมาก่อน ไป ไปวกไปเออไปล้อล้อล้อหน้าขึ้นไปก่อนเออ เออไป เออโอเคค่อยๆสไลด์ลงเดี๋ยว เออ อย่าปัดอย่าปัด
ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดเดี๋ยวฉลับ
อย่าปัด
อย่าเปิดแรงฉลับ
นี่เอาล้อหน้าขึ้นไปดูก่อนนะ
เฮ้ยระวังแผ่นดินหายนะ
ถ้าปัดปุ๊บเนี่ยพยายามเอาตูดครึ่งนึงไปด้านนี้เลยเราไม่ปัด ค่อยๆค่อยๆเลี้ยง เปิดฟูดขึ้นนู่น ไปเลยเปิดแรงๆ เออล้อหน้าขึ้นไปก่อนเออ เพราะว่าเราสไลด์ล้อหน้าปุ๊บล้อหลังมันจะค่อยลง อ๋อโอเคค่อยๆค่อยๆหักลง ค่อยๆสไลด์ เออไปเลยไปเลย นั่นแหละเออ เรื่อยๆครับพี่อ่าตรงตรงมาเลยครับตรงมาเลย มาเลยครับค่อยๆไปเรื่อยเรื่อยๆ ล้อล้อหน้าขึ้นไปก่อน ตอนนี้แหละ
ระวังมันพลิกไปพวกนู้นนะ
ได้พี่ครับมาเดี๋ยวผมเอาไปให้ครับ
มาติดได้ดิ เนี่ย นานๆขับทีเป็นอย่างนี้ครับ
ใช่พี่ ตอนนี้เราก็จะไปพักตรงอ่าริมน้ำใช่ไหมจ๊ะครับ
ครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตามมาเลยครับท่านผู้ชม เอ่อ เรามาเอ่อลาดตระเวนเส้นทางนะครับท่านผู้ชมก็ เป็นพื้นที่ที่เอ่อเข้ายากถึงยากลำบากนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะไป อ่าตรง เอ่อน้ำไหลนะครับก็เป็นแบบ ป่าดิบชื้นจริงๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ทางน้ำไหลแล้วครับนี่ ว้าว ยอดมาก คือบรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชม คือเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับตอนนี้ผมก็เอ่อ มาลาดตระเวนเอ่อดูเส้นทางนะครับ ก็คือเราเดินเท้ามันเหนื่อยนะครับท่านผู้ชมก็มันไกลมากนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอ่าเส้นทางแล้วครับท่านผู้ชมก็คือแบบ มีทางน้ำไหลด้วยครับท่านผู้ชมนี่ น้ำเย็นมากครับท่านผู้ชมนี่ก็มีอ่า วันนี้เรามาสำรวจเส้นทางดูเส้นทางนะครับ คือแบบเป็นเส้นทางที่ยากลำบากมากครับท่านผู้ชมดู นี่เรามีน้ำตกด้วย เย็นสบายแล้วท่านผู้ชมโอเคครับ ตอนนี้เราก็พักออยู่ตรงที่ น้ำไหลนะครับท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศดีมากนะครับท่านผู้ชมนี่ ก็บรรยากาศเราดีมากนะครับ ตอนนี้เราก็มา เอ่อมาสำรวจเส้นทางนะครับ คือบรรยากาศน้ำเย็นสบายนะครับ ตรงนี้คือเป็นป่าดิบชื้นนะครับ ก็คือมีน้ำซับอยู่ตลอดเวลาครับที่ไหลลงมาเอ่อจากภูเขานะครับท่านผู้ชมก็ ตอน นี้ เออนั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวร้อนปัดออกมา
ปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์เออ ล้อล้อล้อถอยหลังครับเออ เดี๋ยวล้อถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงอ่าโอเคปล่อยไปเลยครับ ไม่หงายครับไม่หงายไปเลย เอา
ท่อไอ้ไม้มันดังดีว่ะ
เออ เปิดเปิดตรงเปิดตรงกันละ อ่าโอเคอ่ะโอเคพอแล้ว ใจเย็นใจเย็นเรื่อยๆโอ้ไป ขวา โอเค
ขวาขวา
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้แล้วแต่ เปิดข้ามเลย
ไม้สุดยอดครับนี
โหเหนื่อย่มากพี่
เหนื่อยมากนะนี่มากับพี่นะครับสุดยอดมากเลยพี่นะ
สุดครับ
สุดยอดสุดๆเลยครับวันนี้เราของเรา ว้าว
พักสักหน่อยก็ยังดี
เดี๋ยวพักนะครับท่านผู้ชม คือ เราเจออุปสรรคอะไรครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้า
น่าจะผา
ผาหน้าผา ไม่ใช่มันเป็นอันนี้เฉย โหดเกิน
มาทางนี้นะ
โอ้
เนี่ยขึ้นตามกูมาก็ได้
ว่าไงหมูไม้
โอ้ยาก
ให้พี่เปล่า
ยากมาก
ให้พี่เปล่า
เดี๋ยวลองดู
ขึ้นควบแล้ว ค่อยๆดันไปค่อยดันไป เดี๋ยวเดี๋ยว ทอมดังดี ห้าหมื่น คันนี้ห้าหมื่นนะพี่ ซื้อมาห้าหมื่นโอ้โห
ตัวรถหรือท่อ
ทั้งคันนะ สุดจัดหมูไม้สุดจัด พี่ใหญ่แล้วครับนี่ลูกพี่ของเรา ว่าไงพี่ สู้เขาสู้เขา นี่